สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ตำบลนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับที่ตรงนี้นะฮะเป็นสวนสักครับพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่สองงานสามสิบตารางวานะฮะตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนเนี่ยทางหลวงชนบทนะครับลาดยางเรียบร้อยอ่าที่ตรงนี้จะมีถนนขนาบสองด้านเป็นลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้ก็เป็นทางหลวงชนบทตรงไปนะแต่ว่าเขายังไม่ลาดยางให้นะตอนนี้นะแต่ว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนทางหลวงชนบทที่ลาดยางเรียบร้อยแล้วนะครับที่แปลงนี้ห่างจากตัวนครไทยหรือว่าตัวเทศบาลเนี่ยประมาณแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับห่างจากโรงเรียนนครไทยก็ไม่ไกลนะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะพาดูแปลงที่ดินผมแนะนำที่ข้างเคียงก่อน นี่คือที่ข้างเคียงก็จะเป็นทุ่งนานะฮะแล้วก็เลยไปตรงนั้นเป็นเขานะครับเรียกว่าเขาช้างล้วงนะฮะเขาช้างล้วงที่เขาจะมีประเพณีปักธงชัยทุกปีนะฮะนั่นเลยเขานั่นเลยนะครับแล้วถ้าเผื่อว่าใครขึ้นไปได้เนี่ยนะเขาจะมีใบ certificate หรือใบประกาศให้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศเลยนะครับเขาช้างล้วงแล้วก็ที่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือเพื่อนบ้านครับ ตรงนี้คือเพื่อนบ้านแล้วก็เลยไปข้างในตรงนู้นนะมีเพื่อนบ้านอยู่นะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้นะ นั่นนะฮะตรงนั้นเลยมีบ้านคนอยู่นะครับหลังสวยๆอยู่แล้วก็ถัดไปหน่อยก็จะเป็นแนวเทศบาลแนวตลาดนะครับแล้วก็อ่ะ ที่แปลงนี้มีดียังไงนะฮะที่แปลงนี้นะ ดูต้นไม้ อ่าต้นไม้ก็จะเป็นต้นสักไอ้ต้นสักรู้สึกจะมีประดู่ด้วยมั้งพี่ใช่ไหม อันนี้ต้นประดู่ป่ะ สักไอ้ไม่มันมีใบเล็กๆเนี่ยนะ ต้นปีบเหรออ๋อต้นปีบฮะขออภัยด้วยนะฮะในต้นปีบแล้วมีต้นสักเนี่ยมีพื้นที่อยู่หนึ่งไร่สองงานสามสิบตารางวาเต็มพื้นที่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้างนะเป็นลักษณะเป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมคล้ายๆหยดน้ำดีกว่านะครับไม่เชิงสามเหลี่ยมทีเดียวด้านหลังจะโค้งหน่อยหนึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็น แฉกอย่างนี้นะครับสวยที่แปลงนี้นะครับซื้อเก็บไว้นะฮะแล้วก็ปล่อยให้เทวดาเนี่ยดูแลนะครับให้ฝนเนี่ยตกลงมาแล้วก็หล่อเลี้ยงตรงนี้ต่อไปทิ้งระยะสักหน่อยหนึ่งอีกสักไม่กี่ปีต้น สักใหญ่ๆนะคุณก็ตัดขายได้นะครับหรือว่าคุณจะทำบ้านสวนก็โอเคเพราะว่าที่ตรงนี้ไฟฟ้าถึงนะฮะประปาก็ถึงด้วยนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเทศบาลเท่าไหร่นะครับเอาเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับตามมาครับ ตรงนี้นะครับคือด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นนะฮะเป็นถนนลาดยางเลยนะครับแล้วตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหัวมุมนะฮะหัวมุมตรงนี้นะตรงนี้ก็คือถนน ทางหลวงชนบทด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ลาดยางนะครับและส่วนแนวแปลงที่ดินก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่าที่เป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้คือถนนนะครับถนนทางหลวงชนบทนะครับทางหลวงชนบทขวามือขวามือก็จะเป็นที่ชาวบ้านนะครับขวามือเป็นที่ชาวบ้านนะส่วนซ้ายมือซ้ายมือก็คือเป็นที่แปลงที่ดินที่ผมพูดถึงนี่แหละเป็นสวนสักนะครับ เนี่ยแปลงนี้เลยนะหนึ่งไร่สองงานสามสิบตารางวานะครับ เนี่ยครับ อืมอืมเดี๋ยวผมพาเดินต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปถึงด้านหน้านะฮะว่าเป็นยังไง ด้านหน้าตรงนั้นก็จะมีบ้านคนอยู่นะครับ เป็นระยะระยะเลยนะเลยไปตรงนี้ไปก็จะเป็นแนวเทศบาลนะครับแนวตัวอำเภอ นครไทยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ในเขตตำบลนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะฮะนี่คือที่ข้างเคียงนะครับ นี่ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับจะพยายามเดินให้ช้าเพื่อภาพเนี่ยจะได้ไม่สั่นนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อนอกจากสักก็จะมีไผ่ด้วยนะครับ และตรงนี้เนี่ยโหต้นยูคาเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ต้นยูคาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อยู่ด้านข้างด้านข้างถนนนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับแปลงที่ดินนะครับเพียงแต่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับโอ้โหต้นต้นไม้ใหญ่สวยๆอยู่ด้านถือว่าด้านหน้าแปลงที่ดินดีกว่านะครับ นี่ หน้ากว้างน่าจะประมาณเดี๋ยวผมดูด้วยสายตาแล้ว น่าจะร้อยกว่าเมตรนะครับน่าจะร้อยกว่าเมตร เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ เนี่ยฮะ แบบนี้นะครับ
ไปเราก็ลากมาทางนู้น
นี่ฮะตรงนี้นะฮะครับ ตรงที่มีบ้านหลังสีส้มอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นบ้านของทางอบตนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับอยู่อยู่ตรงนี้นะเลยไปก็จะเป็นตัวเมืองแล้วครับเพราะตรงนี้ห่าง จากตัวเมืองมาประมาณแค่กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็นี่ครับ แนวตรงนี้นะผมกำลังค่อยๆฉายภาพให้ดูเนี่ยตรงนี้นะฮะ วัดมาแล้วนะครับเมื่อกี้ลองวัดดูนะครับก็ หน้ากว้างประมาณเจ็ดสิบเมตรครับนี่นะตรงแนวกอไผ่ตรงนั้นเลยนะครับแนวกอไผ่ นี่เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะตรงมือผมชี้ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้มีหลักหมุดอยู่นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะฮะยาวไปถึงนู่นเลยเนี่ยกว้างเจ็ดสิบเมตรครับนี่สวยเลยนะครับปลูกสร้างบ้านแถวๆเนี้ยนะทำบ้านสวนเนี่ยสวยเลย นะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะครับแล้วก็มีเอ่อ มีสัก มีสักอยู่ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็อันนี้เป็นกอไผ่ กอไผ่ก็อยู่ในแนวแปลงที่ดินนี่แหละครับนี่เลยนะ เนี่ย นะครับ แล้วบริเวณตรงเนี้ยเป็นที่โล่งเนี่ยเอ่อคุณไม่ต้องถมก็ได้นะคุณจะปลูกสร้างบ้านหรือว่าคุณจะถมสักนิดหนึ่งก็ได้ไม่ต้องถมเยอะครับเพราะว่าที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลย แล้วก็ได้วิวภูเขาครับ เอ่อมองเห็นภูเขาชื่อว่าเขาช้างล้วงนะฮะซึ่งเขาช้างล้วงถ้าคุณดูใน Google ก็ได้นะเป็นเขาที่สำคัญของอำเภอนครไทยเลยนะครับจะมีประเพณีปักธงชัยทุกปีนะครับที่นี่เลยนะฮะ อันนี้ก็ผมกำลังเดินเลาะ ท้ายแปลงให้ดูนะครับ อ่านี่นี่มีหลังเขตให้ดูนะครับนี่ เนี่ยครับนี่ถ่ายดูนี่ นี่ฮะมีหลักเขตนะครับ มีหลักเขตชัดเจน นี่แล้วก็ไปถึงนู่นแล้วครับแนวเสาเอ่อแนวสักนู่นเลย แล้วก็อันนี้ อ่านี่นะฮะ แนวนี้นะฮะ ผมพาเดินนะอาจจะสั่นหน่อยนะครับเสียงอาจจะมีการเหยียบใบไม้นะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้ผมกำลังเดินอ้อมมาด้านหลังครับ อ่าเดินอย่างนี้ละกันมีไผ่ไผ่ขวางอยู่นะครับก็จะมี อ่าต้นสักต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ปะปะ อ่าปะปนกันไปอันนี้ก็สักใหญ่พอสมควร เนี่ยนี่ต้นสักใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็อ๋อมีนี่ด้วยนี่สวยมากเลยเดี๋ยวผมถ่ายดูนะฮะ เนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ย นี่แสดงว่าที่เนี่ยอากาศดีมากนะครับ อากาศดีมากถึงมีกล้วยไม้กล้วยไม้ป่านะครับเกาะติดอยู่ด้วยนี่ อ๋อสวยจริงๆนะครับ แนวนี้เลยนะฮะ อันนี้หลักเขตอ่านี่หลักเขตอีกหลักหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะ นี่พอดีทีมงานทีมงานผมชี้ให้ดูนะครับนี่ นี่ฮะเนี่ยครับ นี่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นที่มีโฉนดนะครับหลักเขตชัดเจน ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ อ่ะเดินต่อครับดูนะ อืม อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปกลางแปลงดีกว่า อ่ากลางแปลงแล้วกันนะครับ เพราะว่าอ่ารอบนอกก็จะเป็นลักษณะแนวกอไผ่นะครับ ดูที่ว่าในในแปลงที่ดินเนี่ยมีสักขนาดต้นประมาณไหนนะฮะ ก็ ไม่ได้ถี่มากนะครับเขาปลูกสักเนี่ยประมาณ ห่างกันประมาณต้นละสองเมตรนะครับ นี่ให้ดูนี่ฮะนี่ครับแต่ต้นนี้ห่างแค่เมตรเดียวนะครับ นี่ดูนี่ นี่ มีอยู่เยอะมาก เอ่อจำนวนเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อ มองด้วยสายตาแล้วน่าจะประมาณน่าจะเกินร้อยต้นแน่นอนนะครับ ส่วนว่าเท่าไหร่กันแน่เนี่ยไม่แน่ใจไม่ชัวร์ เดี๋ยวต้องลองหาวิหาเวลามาวัดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเอ้ยมานับให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่โอเคถือว่า ต้นสักไม่ได้เป็นลักษณะคืออยู่หนาแน่นนะฮะถ้าลักษณะเนี้ยถ้าคุณซื้อไว้นะแล้วปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาตินะครับสักพวกเนี้ยจะโตไวนะครับจะโตไวมากนะ นี่ฮะ โอเคอ่าเดี๋ยวผมจะไปยืนสรุปหน้าแปลงที่ดินให้ชมแล้วกันนะครับ ครับเมื่อกี้เนี่ยผมพาเดินดูบริเวณโดยโดยรอบนะครับก็ถือว่าพื้นที่กำลังดีกำลังย่อมย่อมเลยนะหนึ่งไร่ครึ่งนะครับก็ติดถนนคอนเอ่อติดถนนลาดยางนะครับตรงไปก็ไปเขาช้างล้วงได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นถนนทางหลวงชนบทนะแต่ว่ายังไม่ลาดยางนะครับแล้วก็ตรงนั้นทางหลวงชนบทลาดยางแล้วเลยไปตรงนู้นก็เป็นตัวนครไทยนะฮะห่างแค่กิโลกว่านั้นเองพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าเนี่ยฮะทั้งหมดนี้เลยนะแล้วก็ตรงนั้นก็มีที่โล่งด้วยนะครับแล้วก็ หลักหมุดทุกหลักเนี่ยมีชัดเจนนะครับเป็นพื้นที่โฉนดนะครับนสสี่จครุฑแดงนะครับสามารถโอนได้เลยนะที่ตรงนี้โอเคเลยสวยแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาอ่าเดี๋ยวกล้องถ่ายวิวภูเขานี้ให้ดูอีกนิดนึงนะฮะตรงนี้ครับเนี่ย